อ่ะสวัสดีครับ ก็มาเจอกันกับล้อ Isuzu D-Max บ้าง อันนี้นี่ฮะไฮไลท์ของเขาคือยางครับผม ตัวนี้เป็นยางถอดจากรถป้ายแดงนะครับ นะฮะยางถอดจากรถป้ายแดงในสภาพนี่ใหม่กริบเลยนะครับ คุณภาพดีด้วยนะฮะ ยางที่เปลี่ยนให้ไม่ใช่ยางจีนนะครับ สภาพถอดป้ายแดงจากรถใหม่ ประหยัดกว่ายางใหม่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียว เดี๋ยวไปส่องให้ดูใกล้ๆครับ อีกรอบหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ส่องเส้นหน้าไปแล้ว คราวนี้มาดูเส้นหลังครับ สภาพนี้เรียกได้ว่า 99.99 เลยนะฮะ ถอดจากวันแรกเลยครับ ออกศูนย์มาปุ๊บถอดปั๊บนะครับ สภาพยางเรียกว่า 99% เลย นะครับ ใหม่แน่นอนแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาด้วยครับ นะฮะ คุ้มจริงๆครับ ถ้าไปซื้อยางใหม่เนี่ย4เส้นเนี่ยไปเช็คราคามาคร่าวๆอ่ะ ก็ 20,000 กว่าบาทแล้ว เฉพาะยางใหม่นะครับ4เส้น 20,000 กว่าบาท อันนี้เราขายอยู่ประมาณ 10,000 ต้นๆครับผมนะครับ บวกลบฮะแล้วแต่ชุดไหนนะครับ อยู่ประมาณ 10,000 บาท4เส้นสำหรับยางป้ายแดงนะครับ ถ้ายางใหม่ซื้อใหม่ 20,000 กว่าบาท ลองไปเช็คได้เลยนะฮะ4เส้น 20,000 กว่าบาท เหลืออยู่ 10,000 ถูกกว่าเบิกใหม่เกินครึ่ง แต่สภาพเรียกได้ว่า 99% นะครับ นะฮะ ก็วิ่งมาประมาณสัก10 กว่าโลครับ ประมาณนั้นนะครับ สนใจแบบนี้โทรสอบถามกันได้เลยเบอร์เราขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ต่างจังหวัดเราก็จะส่งให้ด้วยผ่านเคอรี่ 1 วันถึง 2 วันทำการนะครับ ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับ ส่งเคอรี่นะครับ โทรมาคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ